สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่องอ่า ทู เอฟ Crypto นะครับ ในตอน NFT Talk นะครับ ก็นี่ก็ อี พี สาม แล้วนะครับ ก็ผมเองก็ไม่ได้มี มี ไม่มี format อะไรที่เป็นชัดเจน อยากก็คือคิดอะไรได้ อยากแชร์อะไรได้ก็ ก็เอามาพูดนะครับ ก็สำหรับตลาด NFT OpenSea นะครับ ก็ อ่า จบเดือนมกราไปทำได้ดีนะครับ ก็ไม่ ไม่ตกลงมามากนะครับ แต่ว่าก็ ก็ถือว่าหลายคนก็บอกว่า bear มันจบแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นช่วงที่ rebound กลับมาได้ดีนะครับ ก็เปิด เปิดตัวเดือนเมษาได้ดีทีเดียวนะครับ ก็ อ่า วันที่เนี่ยวันที่ สาม เมษาเนี่ยทำ ทำยอด volume ได้สูง ค่อนข้างสูง เป็น เขา เขาว่าเป็น top สิบ all time เหมือนกันนะครับ ก็ ก็อยู่ใน ในรูปแบบที่ดีนะครับ พร้อมกับตลาดคริปโตที่ค่อยๆฟื้นกลับขึ้นมานะครับ อ่า NFT อยู่ในทรงที่ดี ก็เดี๋ยวจะมาเล่าข่าวนิดนึงที่เป็นข่าวใหญ่ในวงการนะครับ ก็สำหรับ Adidas Adidas Original นะครับ ก็ confirm แล้วเมื่อ เมื่อวันที่แล้ว วันที่ ห้า เมษายนนะครับ ว่าจะทำ Collection NFT นะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ ไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรมากนะครับ ก็แจ้งว่าชื่อ Osworld นะครับ ก็จะเป็น เป็น พี เอฟ พี ของตัวละครสักอย่างหนึ่งที่ ที่ใส่ อ่า apparel หรือว่า อ่า เสื้อผ้าของ Adidas นะครับ ก็ ก็ทำให้ อ่า ราคาของ collection ของ Adidas เนี่ย อ่า พุ่งขึ้นสูงทีเดียว เดี๋ยวเปิด เปิดราคาให้ดูนะครับ เดิมทีเนี่ย อ่า อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุด หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดแปด Ethereum ตอนนี้ก็เมื่อวานขึ้นไปถึง ถึงสูงถึง สองจุดสาม อ่า ก็ลงมาที่ จุดหนึ่งเก้า หนึ่งจุดเก้า ก็ถือว่าทรงๆอยู่นะครับ ต่อมา OpenSea ตลาด OpenSea เนี่ยเขาแจ้งแล้วนะครับว่า อ่า จะรวบรวม NFT ของ Solana เนี่ยเข้ามาขายใน OpenSea ด้วยนะครับ ก็เห็นได้ชัดเลยว่า OpenSea เนี่ยก็ยังกระหาย Volume อยู่ อ่ะ อันนี้เป็น Volume ของ ของ OpenSea ที่เป็นบน Ethereum นะครับ ในอนาคตก็จะมี Solana เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ OpenSea เองเขาก็จะได้ได้รายได้เพิ่มนะครับ ในการมีถ้ามีคนมาซื้อขาย NFT Solana บน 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 OpenSea ก็ผมเองก็ ก็ศึกษา NFT Solana ไว้ค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวมีโอกาสจะเอามาแนะนำเอามาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ ทำกำไรได้ดีทีเดียว แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ามีโปรเจกต์ที่เสี่ยงค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่า Solana เนี่ยทุกคนก็รู้ว่าแก๊สถูก พอแก๊สถูก developer หรือว่าเจ้าของโปรเจกต์ เองก็ตามเนี่ยเขาก็สบายใจเขาก็เขาก็ launch project ได้ไม่แทบจะไม่อั้นเลย เพราะเขาก็ต้นทุนเขาก็ต่ำนะครับ แต่ว่าโปรเจกต์ดีๆมันก็มีก็ ก็น่าตื่นเต้นครับ NFT บน Solana ก็คนคนก็เล่นเยอะก็จะเข้ามาจอย OpenSea ด้วย ก็จะยิ่งทำให้คนเล่นเยอะเข้าไปใหญ่ ก็เป็นโอกาสที่ทำกำไร ได้นะครับ อ่าต่อมาย้อนกลับไปเมื่ออ่า อี พี ที่แล้วนะครับผมผมเคย บอกว่ามันจะมีตัว NFT เนี่ยมันเป็น ranking อย่างนี้ถูกไหม แล้วก็จะมี ก็จะมีคนพยายามไต่อันดับขึ้นมา อ่าอย่าง On its way อย่างเงี้ย อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยตัวที่มีชื่อเสียงที่สุดในการไต่อันดับเนี่ยก็คือคงจะไม่พ้น Azuki นะครับ Azuki เนี่ยขึ้นมาจากณณวันนั้นที่ผมผมพูดเนี่ยน่าจะอยู่ฟลอร์ประมาณ สิบสอง Ethereum นะครับทุกวันนี้เนี่ย Azuki ไต่ขึ้นมาอาจจะขึ้นเป็น Elite Blue Chip แล้วก็ได้เขาว่ากันว่าอย่างนั้นนะครับแซงแซงทุกคนแซงไม่ไม่เหลือฝุ่นเลยนะครับตอนนี้ Azuki อยู่ฟลอร์อยู่ที่ ยี่สิบแปด Ethereum นะครับก็ขึ้นมา หนึ่ง เท่าตัวเลยทีเดียว ใครลงทุนไว้ตอน สิบสาม Ethereum ก็กำไร ขั้นต่ำก็ สิบห้า Ethereum แน่นอนนะครับ สาเหตุที่ Azuki เนี่ยขึ้นมาเนี่ยก็หลายๆคนก็ถามว่าเอ๊ะมันเพราะอะไรทำไมถึง ถึงขึ้นมาได้ได้รุนแรงขนาดนี้ก็ก็สาเหตุหนึ่งที่เป็นสาเหตุหลักก็อาจจะเป็นการที่ Azuki เนี่ยเขาไปจัด อ่าอีเวนท์ที่ อ่าไมอามี่อ่ะวันที่ สามสิบเนี่ยเขาไปจัดอีเวนท์ที่ลอสแอนเจลิสแล้วอีเวนต์มันทำได้ดี แล้วก็ พอการที่ทำอีเวนต์ได้ดีเนี่ยมันก็เป็นเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าทีมเนี่ย execute งานได้ดีนะครับแล้วก็ประกอบกับการที่เขา เขาจ้างอินฟลูเอนเซอร์จ้างดาราเข้ามาจอยในในปาร์ตี้ด้วย มันก็ทำให้คนยิ่งมั่นใจกับโปรเจกต์นี้เข้าไปใหญ่นะครับก็เลยเป็นสาเหตุที่ดันฟลอร์ขึ้นไป ยี่สิบแปด Ethereum นะครับประกอบกับเขา เขามีแจก AirDrop ด้วยอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยใครถือ Azuki ณณวันนั้นเนี่ยก็จะได้ AirDrop ซึ่ง AirDrop ของเขาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ราคา ห้าจุดห้า Ethereum นะครับ ก็สรุปว่าใครซื้อ Azuki เมื่อ อี พี สอง สิบสอง สิบสาม Ethereum เนี่ย ก็ราคาขึ้นมา ยี่สิบแปด Ethereum ประกอบกับได้ AirDrop อีก ห้า Ethereum นะครับก็กำไรกำไรบานเลยทีเดียวนะครับก็ AirDrop ของเขาชื่อว่า Beans นะครับก็ยังไม่เปิดว่าเป็นยังไงแต่ก็ก็น่าติดตามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Azuki เนี่ยก็พยายามอย่างหนักในการที่จะเขาข้าม Blue Chip ไปแล้วเขาจะเป็น Elite Blue Chip แล้ว ก็น่าสนใจครับส่วนตัวผมเองก็ยังไม่ได้มีโอกาสไปไปลงทุนใน Azuki แต่ว่าก็ ก็จับตามองไว้นะครับ ก็จะเป็นก็จะเป็นเป็น Azuki เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ผมอยากจะมามาแนะนำทุกๆคนนะครับ ซึ่งการที่ Azuki เขาขึ้นเนี่ย มันมันมีนัยยะอะไร สำคัญกับโปรเจกต์อื่นๆ ถ้าเราดู art ของ Azuki ดูแนวศิลปะของ Azuki เนี่ย แน่นอนมันเป็นแนวแบบแนวการ์ตูนญี่ปุ่น แนวแอนิเมะนะครับ ซึ่งแน่นอนคนคนเอเชียเนี่ยเข้าถึงได้ง่าย เข้าใจได้ง่าย ชื่นชอบได้ง่าย ประกอบกับฝรั่งเองก็พระเอกฝรั่งรุ่นใหม่ๆ รุ่นรุ่นเด็กๆเนี่ยก็ชอบแนวนี้ด้วยนะครับ มันก็เลยเป็นเป็นต้นตอที่ทำให้อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย แล้วในปัจจุบันเนี่ย กลุ่ม NFT ที่เป็นแอนิเมะเนี่ยขึ้นหมดเลยนะครับ ยกตัวอย่าง Kiwami Genesis เนี่ย ก็เป็นโปรเจกต์ที่เพิ่ง launch ออกมาได้ไม่นาน ราคาเปิดตัว ถ้าผมจำไม่ผิดก็อยู่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง อะไรประมาณนี้ก็ขึ้นมา ศูนย์จุดเก้า หนึ่ง Ethereum กว่าก็มี ก็กำไรกันไป สิบ สิบ เด้งก็มีนะครับ เนี่ย อ่า Kiwami ก็จะเป็นแนวแนวแอนิเมะเหมือนกันนะครับ แต่ว่า อ่า เขาก็มี roadmap ของเขาชัดเจนนะครับ อีกตัวที่ขึ้นมาด้วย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 การทำ art แบบแอนิเมะก็คือ Muri นะครับ Muri นี่อยู่ ศูนย์จุดแปด นะครับ ก็ราคาเริ่มต้นก็ ศูนย์จุดหนึ่ง อะไรประมาณนี้เหมือนกันนะ ก็เป็นแอนิเมะเหมือนกันนะครับ ผมผมขออนุญาตไม่ลง detail แต่ละโปรเจกต์นะครับ อีกอันที่ขึ้นมาก็คือ Akuma Akuma นี่ หนึ่ง Ethereum กว่าเลยนะครับ ก็แน่นอนแอนิเมะเหมือนกัน ซึ่งยังไม่เปิดเผยตัวออกมานะครับ เราเราเห็นอะไรก็คือเราเห็นเราเห็นได้เลยว่าเมื่อมี NFT โปรเจกต์ใหญ่ที่ที่เหมือนถือธงนำขึ้นมา ขึ้นมาสู่ในในราคาโซนใหม่เนี่ย มันจะเป็นการนำพา wave ของของ NFT Project ที่เล็กๆเนี่ยตามมาด้วย เหมือนเหมือนเหมือนถือเหมือนถือหางเขาขึ้นมาด้วยนะครับสามโปรเจกต์เนี่ยก็ขึ้นมาได้ค่อนข้างค่อนข้างแข็งแกร่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมผมมองอะไร การที่อ่า NFT Project แบบ Anime เนี่ยถูก Azuki ได้ทำให้โปรเจกต์แบบ Anime เนี่ยขึ้นมาอยู่บนเหมือนสื่อหน้าหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีโปรเจกต์เล็กๆที่เป็นแอนิเมะเนี่ยค่อยๆตามมาด้วยนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นโอกาสที่ที่เราเข้าไปเสี่ยงได้นะครับ อย่างเดซุกิอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นโปรเจกต์โปรเจกต์ใหม่อีกอันหนึ่ง ซึ่งราคาก็จะอยู่แบบเนี้ยเริ่มต้นเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ย แต่ว่าอ่า art เขาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ได้มีความสร้างสรรค์อะไรมากขนาดนั้น ก็คือเป็นการเอา Azuki มารวมกับอย่างอื่นนู่นนี่นั่น คือคือไม่ได้ใช้ทุนสร้างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอไม่ได้ใช้ทุนสร้างสูงเนี่ย roadmap หรือทีมอะไรเนี่ยก็คาดเดาได้ว่าอาจจะยังไม่ค่อยเก่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าก็ก็มันก็จะ reflect ในราคา แต่ว่าเมื่อใดก็ตามที่มันมีมันมี whale เนี่ยพอพอเขาพอเขาดันตัวเนี้ยมันขึ้นมาถึงจุดอิ่มแล้วเนี่ยโอ้โหเนี่ยก็ขึ้นมา ศูนย์จุดเก้า ดันถึงพวกนี้ถึงถึงอิ่มแล้วเนี่ย Azuki ก็ไปอิ่มที่ สามสิบห้า ก็ตอนนี้ก็ลงมา เขาก็จะมาดันตัวอื่นๆที่อยู่ใน อยู่ในเทรนด์เดียวกัน อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผมก็คัดมาเนี่ย สามสี่ ตัวเนี้ยก็น่า น่าลุ้น อ่า คามิ เจเนซิส อ่า เนี่ย ตัวนี้มี มีเป็นโปรเจกต์แค่ สองพันเก้าร้อย ตัวเอง ราคาอยู่แค่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะ ก็เป็นแนว เป็นแนวแอนิเมะเหมือนกัน แต่เนี้ยเห็นเลยว่าทุนต่ำ <laughs> ยังไม่มีสีเลย เป็นสีขาวดำนะครับ อ่า คามิเมน อันนี้ก็ ก็คล้ายกัน อันนี้น่า น่าจะยังไม่เปิดนะครับ World of Suki Women อ่า อันนี้ก็เป็น เป็น เป็นคล้ายๆตัว Azuki แต่ว่าเป็น เป็นตัวผู้หญิงอย่างเดียวเลยนะครับ สี่ตัวนี้ผมก็คิดว่ามีน่า น่าลุ้นนะครับ ซึ่ง อ่า สิ่งที่เรียนรู้จากสิ่งที่อยากจะบอกอันเนี้ยก็คือว่าเมื่อในตลาด ในตลาด เอ็น เอฟ ที เนี่ย ถ้า ถ้าเราจะเล่นเนี่ย เราต้องเล่นตาม ตามเทรนด์ ซึ่งเราต้องตามเทรนด์ เราต้องเข้าใจเทรนด์ให้ทัน ตามเทรนด์ให้ทัน อย่างตอนที่ Azuki มันราคามัน มัน มันชูดขึ้นมาเนี่ย อ่า เนี่ยนะครับ ตั้งแต่วันปลายเดือนมีนาคมเนี่ยอยู่ สิบเก้า สิบเจ็ด สิบสี่ อ่า มันชูดขึ้นมา ตูม สามสิบหก เนี่ย จังหวะ จังหวะนี้เราต้อง เราต้อง เหมือนเราต้อง recognize trend แล้วว่า เฮ้ย ลมมันมาทาง Azuki มันมาทาง อนิเมะ นะครับ ซึ่งถ้าเรา ถ้าเรา อ่า action ทันเนี่ย เราก็จะอาจจะไปเข้าไปจับ สาม ตัวนี้ได้ทันนะครับ สำหรับคนที่เงินลงทุนอาจจะยังไม่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็แน่นอนพวกเนี้ย สาม ตัวเนี้ยกำไรไปแล้ว สิบ เด้ง สิบห้า เด้ง ชัดๆเลยนะครับ ซึ่งก็โอกาสที่จะทำกำไรจาก สาม ตัวนี้ต่อมันก็ยังมีอยู่ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เป็นเด้งแล้ว ถ้า ถ้าอยากได้เป็นเด้งเนี่ย สามสิบ เด้ง มีโอกาสอยู่กับแก๊งนี้นะครับ แก๊ง แก๊ง แก๊งปลายๆตรงนี้ อ่า ก็อยากจะ อ่า แนะนำนะครับ แต่ว่าไม่ใช่การแนะนำทางการลงทุน เป็น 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 เป็นการ เป็นการ อ่า education เฉยๆนะครับ ว่าผมเห็นเทรนด์ใน เอ็น เอฟ ที อย่างเงี้ย ก็คือถ้าใคร ถ้าใครกำลังศึกษาการเล่นอยู่ หรือว่า อ่า กำลังมองวิธีการเล่นว่าจะเล่นยังไงดีเนี่ย วิธีการเล่นตามเทรนด์ใน เอ็น เอฟ ที ในตลาด เอ็น เอฟ ที เนี่ย อ่า ส่วนตัวผมคิดว่าเป็น เป็นวิธีการที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือ อ่า เรา เราไปดูก่อนว่า เอ็น เอฟ ที โปรเจกต์ใหญ่อันไหนที่เขาวิ่งนะครับ วิ่งแบบ วิ่งแบบ วิ่งแบบเห็นได้ชัดนะ อย่าง Azuki จาก สิบสาม ขึ้นมา สามสิบห้า เนี่ย โอเค อันนี้ชัดเจนแหละ ถ้าเรา ถ้าเรา ถ้าเรารู้ตรงนั้น แต่ว่าเราไม่มีเงินลงทุนใน Azuki เนี่ย เราก็ต้องไป ไปหาในตัวที่มันคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็เข้าไปจับนะครับ ก็ อ่า เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้เผื่อ เผื่อใครอยากเข้าไปดูโปรเจกต์ สี่ อันนี้ สาม สามสี่ อันนี้นะครับ ที่เป็น ที่เป็นแก๊งอนิเมะทั้งหลาย ซึ่ง อ่า เทรนด์ เทรนด์มันจะอยู่ยาวยาวยาวเท่าไหร่เนี่ย คุณก็ต้องไปดู Azuki นะ ก็คือถ้า Azuki มันนิ่งเมื่อไหร่หรือมันลงอ่ะ ก็คือเทรนด์นี้จบแล้ว คุณต้องไปหาเทรนด์ใหม่ละ อ่า เทรนด์ใหม่อาจจะเป็น art แบบ อ่า พิกเซลก็เป็นไปได้ ก็ไม่มีใครรู้ คุณก็ต้องติดตามดูอย่างใกล้ชิดนะครับ แต่ว่าโอกาสทำกำไร สามสิบ เด้ง ห้าสิบ เด้งอ่ะ มันมีอยู่นะครับ โอเค ก็ปิดตรงนี้นะครับ ก็เช่นเคย อันนี้ไม่ใช่การแนะนำทางการลงทุนนะครับ เป็นการ อ่า เป็น entertainment นะครับ แล้วก็เป็น เป็นแนวเชิงการศึกษานะครับ ก็ อ่า คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ถ้าใครมีความสงสัยหรือว่าอยากให้แนะนำอะไรนะครับ ก็ อ่า วันนี้หมดเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมากๆครับ สวัสดีครับ